FC ทุกท่านทุกๆคนนะครับ FC ที่ว่าติดตามช่างเบิร์ดสุพรรณบุรีอยู่นะครับวันนี้ช่างเบิร์ดพอมีเวลานิดหน่อยนะครับเลยมารีวิวให้ชมกัน นะครับเป็นไม้ส้าวยาว 12 เมตรนะครับตัวนี้ยี่ห้อบูสตอมนะครับยี่ห้อบูสตอมยาว 12 เมตรนะครับใช้งานได้จริง 10 เมตรนะครับใช้งานได้จริง 10 เมตรนะครับเดี๋ยวใครเข้ามารับชมรับฟังก็จะรู้นะครับว่าใช้งานยังไงนะครับตัวนี้สายป่าสายเมืองนะครับสายไฟเล่นได้หมดเลยนะครับตัวนี้ยาว 12 เมตรใช้จริง 10 เมตรแบบยาวๆกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ 12 เมตรนะครับดู12 เมตรยี่ห้อบูสตอมนะครับเป็นบูสตอม เวทความหน้าความบางก็คือ 30 50 นะครับตัวนี้สีเขียวนะครับเขียวดำนะครับสีสวยเลยนะครับ วันนี้ช่างเบิร์ดก็พอมารีวิวให้ชมกันนะครับ สวัสดีที่เข้ามารับชมแล้วด้วยนะครับสวัสดีพี่ที่ติดตามช่างเบิร์ดไว้นะครับที่เข้ามารับดูนะครับตัวนี้เป็นไม้ส้าวนะครับยาว 12 เมตรนะครับยาว 12 เมตรใช้งานได้จริง 10 เมตรนะครับใหม่ล่าสุดเลยจริงๆแล้วมันเข้ามานานแล้วแหละนะครับแต่ผมไม่ค่อยได้มีเวลา ที่จะมา รีวิวนะครับยังไงคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ฝากติดตามไว้ด้วยฝากกดติดตามไว้นะครับตรงหน้า YouTube นะครับเวลาผมลงคลิปลง วิดีโอใหม่ๆนะครับพี่จะได้เห็นนะครับจะได้เห็นก่อนใครเลยนะครับ นะครับก็ประมาณนี้นะครับตัวนี้เป็นไม้ส้าวยาว 12 เมตรนะครับใช้ได้จริง 10 เมตรนะครับสวัสดีพี่นิพาพรด้วยนะครับ พี่นิพาพรบอกว่าพเนียดซ่องชานเท่าไหร่นะครับพเนียดซ่องชานนะครับตอนนี้คิวยาวคิวเต็มหมดแล้วนะครับผมเปิดรับคิววันที่ 1 กันยานะครับปี 2565 นะครับ <laughs> สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดี 7 คนดูที่เข้ามารับชมนะครับตอนนี้นะครับ วันนี้ช่างเบิร์ดข้อรีวิวเป็นไม้ส้าวยาว 12 เมตรใช้งานได้จริง 10 เมตรนะครับมีหัวฟรีสไตล์ให้ด้วยนะครับเจ้าแรกเจ้าเดียวของประเทศไทยนะครับที่ทำหัวรุ่นนี้ออกมานะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ12 เมตรใช้จริง 10 เมตรนะครับ12 เมตรใช้จริง 10 เมตรนะครับตัวนี้รุ่น ไส้ป่าไส้เมืองได้หมดเลยนะครับตอนนี้ช่างเบิร์ดมีไม้ส้าวก็คือจะมี 10 เมตรมีนะครับ12 เมตรเราก็มีแล้วก็จะมี 7 เมตรสแตนเลสนะครับ7 เมตรสแตนเลสแล้วก็จะมี 10 เมตรสแตนเลสนะครับย่างแข็งย่างดีเลยนะครับมีทั้งสแตนเลสแล้วก็ไฟเบอร์ตัวนี้จะเป็นไฟเบอร์นะครับเหมาะสำหรับสายป่าสายเมือง เล่นสายไฟได้หมดเลยนะครับเล่นได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมครับเหมือนกับตัว 10 เมตรทั่วไปแต่คือความพิเศษของเขาก็คือจะยาวฟ้านะครับจะยาวฟ้าจะใช้ได้จริง 10 เมตรเลยนะครับถอดท่อนปลายออกเหมือนกันนะครับถอดปลายออก2ท่อนเหมือนกัน แล้วก็จะมีหัวส้าวนะครับถ้าใครจะซื้อหัวส้าวพร้อมไม้ส้าวเลยผมก็จะทำไม้แล้วก็มีตัวต่อไปให้นะครับเป็นไม้ต่อจาก หัวส้าวตัวนี้นะครับต่อเข้ากับตัวไม้ส้าวตัวนี้ไปให้นะครับถ้าซื้อพร้อมหัวนะครับแต่ถ้าซื้อหัวเปล่าอย่างเดียวนะครับจะไม่มีไม้แถมไปให้นะครับหัวส้าวรุ่นใหม่นะครับบอกก่อนว่า ตัวนี้ผมจะทำเป็น3ตะข้อเกาะนะครับ3ตะข้อเกาะเพื่อลูกค้าจะไปเล่นสายไฟนะครับเกาะต้นไม้ได้หมดนะครับบางทีผมส่งไปนะครับ เลขตัวนี้มันอาจจะอ่อนปุ๊บ ที่ผมทำอ่อนคือมันจะได้แพ็คส่งได้ง่ายนะครับเพื่อลูกค้าไปเล่นแล้วลูกค้าสามารถเกาะกิ่งไม้ใหญ่ได้คือทำงานดึงตัวนี้ออกได้นะครับทางตัวนี้ออกได้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตทางให้ดูนะครับตัวนี้ก็คือจับดึงออกมาได้เลยนะครับจับดึงออกมาได้เลยนะครับมันก็ทางออกมาเลยนะครับ เราก็สามารถที่จะเกาะกิ่งเล็กกิ่งใหญ่ได้ นะครับตามสบายแต่ไม้เท้าตัวนี้นะครับไม่แนะนำให้กระชากกิ่งไม้นะครับกระชากได้เป็นกิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับนิ้วก้อยนิ้วโป้งพอได้อยู่พอดึงได้นะครับใหญ่กว่านี้ไม่ได้นะครับบางคนถามว่าใช้แล้วแตกหักผมเคยใช้มาแล้วครับรุ่นนี้มันหักง่ายแตกง่ายนะครับอันนั้นผมบอกเลยคือ คุณลูกค้าต้องทำความเข้าใจด้วยว่านะครับไม้เท้ารุ่นนี้เขาคือขึ้นแนวตรงบางคนเอาไปขึ้นแนวนอนไม่ได้นะครับหักบางคนโอ้ยซื้อไปทำไมมันแตกหักง่ายนั้นลูกค้าใช้ไม่เป็นนะครับผมบอกเลยคือเราต้องทำความเข้าใจมันก่อนว่าคือมัน เราใช้ในกรณีที่พเนียดน้ำหนักเท่าไหร่นะครับตัวนี้นะครับ บอกได้เลยว่าถ้าขึ้นแนวตรงนะครับมันสามารถรับน้ำหนักได้ถึง 5-7 กิโลนะครับ 5-7 โลนี้ สบายๆเลยนะครับถ้าไม่ไปปล่อยเอ็นปล่อยงอนะครับถ้าไม่ไปงัดแนวนอนนะครับตัวนี้ถือว่าพอใช้ได้เลยนะครับถือว่าใช้ได้เลยนะครับคือเวลาเราซื้อไปแล้วปุ๊บเราเสียเงินซื้อแล้วปั๊บเราก็ คือถ้าให้ดีเราก็เล่นเอาแต่พอสมควรนะครับเราไม่ใช่ว่าเอาไปวางจนรถเหยียบแตกหักไปกระชากกิ่งไม้กิ่งใหญ่ขึ้นแนวนอนลมพัดแรงๆเราก็เอาลงแบบเอ็นงัดขึ้นอย่างนี้ก็แตกหักหมดนะครับแตกหักหมด อันนี้ผมก็สั่งนำเข้ามานะครับเป็นสินค้านำเข้าทั้งหมดนะครับเป็นสินค้านำเข้าทั้งหมดนะครับ12เมตรใช้งานได้จริง10เมตรแล้วก็มี10เมตรใช้งานได้จริง8เมตรนะครับมีจำหน่ายกันนะครับ แล้วก็สำหรับเรื่องราคามันจะอาจจะมีขึ้นมีลงนะครับถ้าลงเราก็คือลงขึ้นแล้วก็คือขึ้นนะครับราคาก็โทรสอบถามได้ตามเบอร์โทรที่ผมให้ไว้ด้านบนนะครับยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับฝากติดตามช่างเบิร์ดสุพรรณบุรีไว้ด้วยนะครับกดติดตามไว้ได้เลยนะครับตรงหน้า YouTube มันจะมีคำที่อยู่ฝ่ามือตัวเป็นตัวหนังสือที่แดงๆนะครับ จะเขียนคำว่าติดตามพี่ไปกดตัวนั้นไว้นะครับมันจะขึ้นบนลูกกระดิ่งเลยนะครับเวลาผมมาลงคลิปใหม่ๆนะครับพี่จะได้เห็นเลยว่าผมลงคลิปตัวใหม่มีอะไรเข้ามานำเสนอนะครับถ้ามีการเคลื่อนไหวยังไงไม้เท้ายังไงก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูกันอีกทีนึงก็ส่วนมากก็จะมีค่าอยู่ตลอดนะครับมีค่าอยู่ตลอดนะครับไม่ต้องกลัวนะครับหมดสั่งใหม่หมดสั่งใหม่ครับเราลงของทีเยอะพอสมควรนะครับสำหรับหัวเท้าเราก็พอมีนะครับทำอยู่ตลอดนะครับมีจำหน่ายทั้งปลีกและส่งนะครับมีจำหน่ายทั้งปลีกและส่งเป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวเลยนะครับที่ทำหัวเท้ารุ่นนี้ออกมานะครับเป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวเลยที่ทำหัวเท้าฟรีสไตล์ออกมานะครับเป็นตัวงามตัวนี้เป็นสปริงดันเหมือนเดิมนะครับเหล็กชุดนี้แข็งแรงนะครับห่อหุ้มปอกไส้ยาง นะครับอย่างดีสำหรับเล่นสายไฟนะครับ ทำไม ชุดก่อนๆมีซ่องค่านะครับชุดก่อนๆผมทำมาจะมีค่าข้างนี้นะครับค่าตัวข้างนี้แล้วก็ข้างล่างนี้นะครับแต่รุ่นนี้ผมทำ3ตะข้อเกาะเลยเพราะเวลาหน้าลมแรงปุ๊บเราไปเกี่ยวต้นไม้เกี่ยวสายไฟเวลาลมพัดปุ๊บพเนียดมันจะได้ไม่หมุนไม่แกว่งนะครับเวลาพเนียดแฝงไปปุ๊บมันก็จะติดฝั่งนี้พเนียดแฝงไปปุ๊บมันจะติดฝั่งนี้เราสามารถจะบังคับได้นะครับผมจึงได้ทำเป็นตัวพิเศษออกมาเลยแต่ก็ยังคงราคาเดิมนะครับหัวซ้าวยังคงราคาเดิมนะครับหัวซ้าวเปล่าโอนเงินก็250นะครับถ้าเก็บเงินปลายทางก็300นะครับประมาณนี้ประมาณนี้ ผมจะแจ้งสักนิดนึงลูกค้านะครับสำหรับที่จะสั่งซื้อนะครับให้ add ไลน์นะครับเป็นเบอร์โทรข้างบนที่ผมให้ไว้ก็คือ 0849407452 นะครับ หรือว่าจะโทรสอบถามก่อนก็ได้นะครับ ก็เบอร์เดียวกัน 0849407452 หรือว่าใคร สะดวกมารับที่บ้านก็ได้นะครับมารับที่บ้านก็ได้เราไม่มีหน้าร้านนะครับไม่มีหน้าร้านมีทั้งโอนเงินและเก็บเงินปลายทางนะครับสมมุติว่าลูกค้าจะโอนเงินก็คือ ได้เลยจะเก็บเงินปลายทางก็คือได้เลยแต่ต้อง add ไลน์นะครับเก็บเงินปลายทางขออนุญาตให้ลูกค้า add ไลน์สักนิดนึงนะครับเราจะได้ มีหลักฐานในการสั่งซื้อกันเวลาของไปส่งแล้วผมตามหาไม่เจอผมจะได้ทักไลน์บอกได้ว่า จะต้อง add ไลน์เข้ามานะครับผมจะได้บอกพี่ว่า พี่ครับมีทางคนส่งเข้าไปส่งแล้วหาพี่ไม่เจออย่างนั้นอย่างนี้เราจะได้คุยกันได้ถ้าสมมติว่าพี่ไม่ add ไลน์มาปุ๊บคนส่งไปส่งไม่เจอปุ๊บอันนี้ผมเสียค่าส่งไปให้พี่แล้วนะครับอันหนึ่งก็90 บาท100 บาทมันจะเสียค่าส่งฟรีของตีกลับมาก็มันจะทำให้เสียเวลากันเข้าไปอีกนะครับแทนที่จะได้ใช้กันเลยนะครับตรงนี้ในการสั่งซื้อนะครับหรือว่าใครจะโทรสอบถามก่อนก็ได้หรือว่าใครจะ add ไลน์เบอร์นี้เลยก็ได้ ซาวแบบปีเนียมตอนนี้นี่พี่นิพาพรซาวแบบปีเนียมตัวนี้ของหมดแล้วนะครับซาวแบบปีเนียม ตัวนั้นจริงๆแล้วเป็นตัวที่ขายดีเลยแต่ผมจะบอกสักนิดนึงคือมันสั้นไปนะครับมันจะยาวแค่5 เมตรเองนะครับสำหรับพี่นิพาพรนะครับซาวปีเนียมเป็นตัวแข็งแรงเลยนะครับแต่น้ำหนักจะ2 โลครึ่งนะครับจะหนักน้ำหนักจะหนักกว่าตัวบูสตอมนะครับ ถ้าวันทั้งวันเราก็พาย2 โลครึ่งมันก็จะค่อนข้างที่จะหนักนิดนึง นะครับประมาณนั้นนะครับแต่ถ้าปีเนียมตัวนี้ก็ยังสั่งไปแล้วนะครับยังไม่ได้ของมานะครับ ตัวนี้ก็เป็นรีวิวเป็น บูสตอมนะครับเป็นยี่ห้อบูสตอมสั่งตรงจากบริษัทเลย ตัวนี้นะครับตัวนี้นำเข้ามาคือเราเสียภาษีโดยตรงนะครับเสียภาษีนะครับ มีป้ายเสียภาษีหมดนะครับอันนี้เข้ามา <coughs> ไม่ใช่ว่าเอายี่ห้อบูสตอมแล้วแปะชื่อตัวเองเป็นชื่อช่างเบิร์ดอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะครับเราค่ายตรงเลยนะครับเราค่ายตรงเป็นยี่ห้อไหนยี่ห้อนั้นเลยนะครับตัวนี้ยาว12 เมตรใช้ได้จริง10 เมตรเวท30 50 10 เมตรเราก็มีนะครับ10 เมตรใช้จริง8 เมตรเราก็มีนะครับหัวซ้าวเราก็มีจำหน่ายไม่ว่าจะเป็นทั้งหัวฟรีสไตล์แล้วก็หัวรุ่นน็อตนะครับสำหรับใครที่กดติดตามผมไว้ก็จะเห็นอยู่นะครับ ตัวนี้ก็มีสแตนเลสก็มี7เมตร10เมตรมีนะครับแต่วันนี้ตัวหลักๆเลย12เมตรใช้จริง10เมตรนะครับยังไงก็ กดติดตามไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวมีคลิปต่อๆไปยังไงช่างเบิร์ดก็จะมาลงให้ดูกันอีกทีนึงตัวนี้ใช้งานได้จริงไส้ป้าไส้เมืองไส้ไฟเล่นได้เลยนะครับตัวนี้นะครับ วันนี้ช่างเบิร์ดสุพรรณบุรีก็ ขอฝากไว้ด้วยนะครับยังไงก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับจะได้ชมคลิปต่อๆไปนะครับได้ก่อนใครนะครับ สวัสดีครับ